สบายดีพี่น้องสปปลาว ตำมะม่วงอยู่ไฮอยู่นาคือเก่าพี่น้อง โอ้ย
ไป กินไหม
บอ
เมื่อ
เนี่ยว่า
เมื่อ
เมื่ออย่างนี้ อยู่ให้อยู่นานยังตามมาอยู่พี่น้องเอ้ย
อ๋อได้ประธานเป็นตาเสียบนะฮะ
เสียบไปเลยตำมะม่วง
ไปเมื่อ
เมื่อ
เมื่อ
เมื่ออย่างนี้ โยมแล้ว ฮ้อนไปนี่เอาเบียร์มากินจะแก๊สนะฮ้อนไปนี่นะพี่น้อง
แล้ว
ทางปากกระดิ่งนะ
กินยังครับ
ตำมะม่วง
กินน้ำเนี้ยครับเป็นตาเสียบ
บอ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 
ฟ้าครับเมื่อ
หืม
เมื่อ
เมื่ออีกแล้วบอ แซ่บๆนำกันพี่น้องทางปากกระดิ่งทางแข่งขมวนเด้อพี่น้องทางปากซี มันมายังบักแลบลิ้น
อยากกินน้ำ
บอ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  เพื่อกูจะหามาได้เพื่อกูจะไปเก็บมะม่วงมา
ปะเมื่อปะ
เมื่อ บ่ ยาก มาป่านนี้ก็ยังตามมาอยู่อุ้ยต้นประเด็ก
ก็เถอะ ประเด็กเป็นตะแซ่บครับ
แซ่บก็บ่ให้กินดอกของหายาก
เมื่อ
หืม
เมื่อ
เมื่อ มึงนะเมื่อน่ะ
อืมอะไรม่วง
ในบัตร
สมอยู่บ่ไอ้
สมสมคัก
ไปบ่เมื่อบ่
เมื่อจะได้เฮือนกูอยู่นี่
เอา บ่แม่นเมื่อจังสัน
เมื่อจะไหน
เพลงน่ะปล่อยแล้วเด้
เพลงเมื่อ
ครับ
ปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้วครับ
โอ้ยบ่จักผิดไปฟังมาแล้วเฮีย อือหือเดี๋ยวกินแล้วก่อน
ครับ
เพลงเมื่อปล่อยช่องทาง YouTube ประธานฮ่าง โอ้ยสูจะมาแย่นะมันฮ้อนนี่นะ
ไปไปไป ข้อยจะพาเจ้าไปกินมองบองนอนนี่
รับรองบ่ฮ้อนแน่นอน
เย็นสบาย
ชื่นใจ
อย่าบอกนะพากูไปน้ำโขงกูไปกูย่าน
บ่ไปบ่ไปบ่ไป
มันเลิก
บ่ไป แล้วก็จะมีมองพาเจ้าไปกัน
แน่นอนนะ
แน่นอนเย็น
เย็นสบาย
ก่อนจะไป <coughs> สู่ไปเปิดฟังเพลงเมื่อก่อน นักร้องดังข้างรางมะเขือเทศ นักร้องยอดกตัญญูจากเก็บมะเขือเทศรับจ้าง ส่งน้องเรียน ตอนนี้เป็นศิลปินแล้วเพลงเมื่อ สู่ไปเปิดฟังก่อน ไปกูจะไปท่าสู่มองไหนก็
กูทางพูด
ไปจ้ะ
เมื่อนะครับเนาะ
อ๋อ พากย่ำจีนมึงไปไปมึงดูมองไหน
ไหนไอ้เย็นบ่
ได้การกระดาษ
ห่วงนี่แหละที่สุด
ตับมึงง่วงเอา
เอาไปกินไป
มา เออ
โอ้ย
โอ้ย บัวเอ้ยเนาะ โอ้ย สวย
บ่ได้สแต็ก
งมกินเท่านั้นตั๋ว อยู่ไหน โอ้ย โพดโพได้เลยนี่ กระดัก
มันยังบ่สุด อ้าย ไป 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 ไป